สวัสดีค่ะทุกคนมาพบกับเพนจากเพจ Tumblr Me 65 หรือ YouTube Rookie P Channel นะคะ วันนี้นะคะเพนก็จะมา unbox ต้องเรียกว่าแกะถุงนะ เรื่องมันมีอยู่ว่าเอาความบังเอิญก่อนว่าวันนั้น คือมันมี story คือเพนน่ะขับรถผ่าน Starbucks ที่หนึ่งแล้วก็แบบชะเง้อมองอ่ะ คือชะเง้อมองนะชะเง้อมองเฉยๆไม่ได้คิดอะไรว่าจะต้องเจอหรือได้อะไรเพราะว่ามันเป็นทางผ่านอ่ะคือมันเป็นแถวบ้านแล้วก็ชะเง้อมองเป็นปกติ แล้วคราวนี้บังเอิญว่าเราอ่ะไปเห็น สสารอันหนึ่ง เป็นแท่งๆยาวๆสีเหลือง ซึ่งเราก็แบบ หรือเหลือง matte วะเพราะว่าเหลือง matte เนี่ยรู้สึกมันจะกำหนดขายใน Shopee วันที่9ใช่ไหม9หรือ8เออไม่แน่ใจน่าจะ9แต่เพน่ะเหมือนขับรถไปก่อนหน้านั้นน่าจะ7หรือ8อันนี้จำไม่ได้ผ่านมาวัน2วันนี้ลืมละ แล้วก็บังเอิญว่าชะเง้อแล้วรู้สึกว่าเฮ้ยเห็นแท่งแท่งเหลืองๆนะเพนก็เลย ไปยูเทิร์นรถมาเลยแล้วก็ถ่ายคลิปไว้นะคะ บรรยากาศจะเป็นยังไง เดี๋ยว ตัดคลิปมาให้ดูเพราะว่าบังเอิญว่าคลิปนั้นอะถ่ายแล้วไปลง TikTok แล้วคนดูเยอะมากแบบ80กว่า K อะคือตกใจมากเพราะว่าปกติใน TikTok ส่วนตัว มีคนดูคลิปไม่ถึงแบบ10คนอะหลักหน่วยหลักสิบอะไรอย่างเงี้ยไม่มีแตะหลักร้อยอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็กลายเป็นคลิปที่แบบทุกคนดูกันอะไรเงี้ยแล้วบังเอิญว่าคนใน TikTok ก็บอกว่าเอ้ยเอามาดูหน่อยว่าข้างในที่เอามามันคืออะไรเพนก็แบบ แล้วประกอบกับสิ่งที่ทุกคนเห็นข้างหลังนี้แล้วก็ข้างหน้าคลิปว่ากล่องลังทั้งหลายที่ทั้งหมดที่เห็นอ่ะเป็นเกี่ยวกับแก้ว Starbucks ทั้งหมดเลยที่ส่งมาเนี่ยบางกล่องอย่างกล่องล่างสุดนี้คือ น่าจะเกิน2อาทิตย์แล้วนะคะแล้วก็ไม่มีเวลาและขี้เกียจ unbox อ่ะขี้เกียจถ่ายคลิปก็เลยยังไม่ได้ถ่ายแล้วก็ไม่ยอมแกะนะก็เก็บไว้เพื่อจะรอถ่ายทุกคนเพราะฉะนั้นวันนี้นะทุกคนจะเห็นเพนใส่ชุดนี้แล้วก็ unbox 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 ติดๆกันหลายๆคลิปนะแต่คลิปนี้คลิปแรก ขอพูดถึงน้อง หนามเหลือง matte ก่อนว่าเพนอะไปได้มายังไง เราไปดู TikTok กันเลยค่ะ
ทุกคนเมื่อกี้เรามาจากทางนี้แล้วเราก็เลี้ยวไปเหมือนรถคันนี้แต่ ตาเราไปเหลือบเห็น Starbucks ตรงนู้นเดี๋ยวจะวนพาไปดูว่าเราเห็นอะไร และนี่คือภาพที่เพนเห็นทุกคน มันก็จะมีรถจอดบ้างอะไรบ้างอย่างนี้ใช่ปะ เดี๋ยวเพนให้ดู
ทุกคนแบบเนี้ยเหมือนมันกระจกบังใช่ปะ แต่ทุกคนซูมเข้าไปดีๆทุกคนเห็นปะ ทุกคนเห็นปะ สีเหลืองๆแท่งๆนั้นน่ะ นั่นเลยมันใช่เลยทุกคนมองผ่านมอไซค์เข้าไป นี่เลยทุกคนที่สายตาดิฉันเห็นจากถนนในช่วงแวบหนึ่งนี่จอดให้ดูนะเมื่อกี้ผ่านไม่ได้จอดแบบนี้นะขอบอก อ่ะ จบกันไปแล้วนะคะสำหรับคลิป TikTok อันนี้เพนตัดมาให้ดูคร่าวๆนะถ้าเกิดว่าใครอยากดูคลิป TikTok นี้แบบเต็มๆนะ เดี๋ยวเพนจะใส่ลิงก์ไว้ให้ใต้คลิปนะคะสามารถกดไปดูที่ใน TikTok ได้มันจะเป็นคลิปเต็มเลยเพราะว่า ถ่ายตั้งแต่แบบ ยูเทิร์นมาแล้วว่าเอ้ยเข้าไปดูพร้อมๆกันเลยใช่ไหมว่าเอ้ยมันจะเงิบหรือว่าจะใช่อะไรเงี้ยแล้วก็พอออกมาปุ๊บมีความรู้สึกอยากให้ทุกคนเห็นว่า เฮ้ย ไอ้ที่เราผ่านมาเราเห็นยังไงเพนก็เลยไปยูเทิร์นมาอีกรอบนึงเพื่อมาถ่ายให้เห็นว่าเนี่ยถ้ามองจากริมถนนตอนขับรถผ่านอะเห็นแบบนี้นะอะไรอย่างเงี้ยนะคะก็เดี๋ยวมีขึ้นภาพนิ่งให้ดูกันด้วยแต่ตอนนี้นะคะเรามา แกะถุงกันเลยดีกว่าว่าน้องเป็นยังไงนะคะนี่ อันแรกก่อนคืออันนี้ได้มาวันเดียวกัน2ถุงนะคะ ก็คือเป็นน้องหนามแมทแหละเพนคิดว่าทุกคนน่าจะรู้ดีนะคะ อันนี้ไปแล้วก็ ด้วยความแบบไม่มีตังอะไรเลยแต่เขาให้สแกนจ่ายได้ก็โอเคนะ นี่นะคะก็จะมาแกะให้ดูกัน นี่ค่ะทุกคน เพนได้มา2ใบนะคะแล้วก็รอบนี้เห็นไหมสังเกตถุงไหมถุงจะเป็นแบบยาวไม่ใช่แบบสั้นถ้าเป็นถุงรุ่นเดิมแบบสั้นมันจะห่อไม่มิดนะคะทุกคนอันนี้คือห่อมิด นี่ ก็โอเคเลยนะ เพนยังแอบเอาอันเนี้ยไปใส่ที่ม้วนผมเวลาไป ต่างจังหวัดนอนโรงแรมอะไรเงี้ยนะ มันก็ไม่มิดเท่าไหร่หรอกแต่มันก็ดีว่ามีอะไรใส่นะอ่ะเดี๋ยวเรามาดูกันน้องเหลืองหนามแมทเพนต้องบอกก่อนว่าอันเนี้ยก่อนหน้านี้มันออกที่ต่างประเทศมาแล้วและเพนก็สั่ง pre-order มาแล้วรู้สึกจะอยู่ในราคา 1,690 บาทนะแต่ว่า มันอยู่ในกล่องล่างสุดที่มันมานานแล้วอะแล้วเราก็ยังไม่ได้แกะสักทีจนแบบตอนนี้มันเอานานแล้วจนแบบมาเข้าไทยแล้วนะก็ต้องขอโทษทุกคนด้วยเพราะว่า บางทีจะอัดคลิปมันต้องมีอารมณ์นิดนึงอะ <laughs> กวนตีไปอีกขอโทษอ่ะคราวนี้ก็เลยกลายเป็นว่าเฮ้ยมันมาไทยแล้วก็เลยจะได้ดูของไทยก่อนนะคะอ่ะหนามเหลือง matte ก็คือประมาณนี้เลยสีสวยนะสำหรับเพนชอบถึงแม้จะรู้สึกว่าตัว matte อะเพนไม่ค่อยกล้าใช้เพราะว่ากลัวว่ามันจะเปื้อนจะเลอะจะอะไรเพราะว่าเคยเอาใบสีชมพูไปเที่ยว ไม่ใช้นะคือเอาไปถ่ายรูปเก๋ๆอะก็คือมีการแบบเปื้อนอะไรรอยดำๆนิดนึงก็เลยรู้สึกแบบเฮ้ยมันเปื้อนเว้ยอะไรอย่างเงี้ยสำหรับสีอ่อนนะ นี่เลย น่ารักนะคะอ่ะเดี๋ยวให้ดูใกล้ๆน้อง สีคือละมุน นี่เหลืองแบบนี้เลยนะ ฝา แบบนี้แล้วก็หลอดก็เป็นโทนเดียวกันแต่เป็นสีแบบ สีเข้มสีเขาเรียกสีเดียวกันอะเนาะ เพราะว่าถ้าเป็นพวกสี bling bling ตัวหลอดก็จะเป็นสีอาจจะไม่ใช่สีเดียวกับอันนี้นะคะและข้างในก็เป็นใสๆทุกคนมันเป็นแก้ว2ชั้นนะเผื่อใครยังไม่เคยดูคลิปนี้นะ ก็นี่แหละหนามเหลือง match ก็คือจบไปแล้ว1แมท2แมท <laughs> นะ ก็แค่นี้แต่เรื่องในวันนั้นที่ไปซื้อแก้วนี้มันยังไม่จบแค่นั้นพอกลับมาบ้านด้วยความที่ เข้าใจ feel ป่ะว่า ไปเจอโดยไม่ได้ตั้งใจแล้วไปวนซื้อแล้วก็พอแบบได้มางงๆก็กลับบ้านเลยคือแบบได้เสร็จกลับบ้านเลยแล้วก็กลับมานึกขึ้นได้ว่าเฮ้ย เราอะตั้งใจว่าเราอยากจะขอกล่องเขามันจะมีกล่องมาใช่ไหมแล้วร้านนะเขาก็จะเอาออกจากกล่องแล้วก็ตั้งเชลฟ์โชว์คราวนี้เราอยากจะขอกล่องเพราะว่าส่วนใหญ่อะสีนึงอะเราชอบซื้อ2ใบ3ใบ4ใบแล้วแต่รุ่นไหนที่เราชอบหรือว่าช่วงกำลังทรัพย์ตามช่วงนั้นๆคราวนี้มันเต็มชั้นเพนก็เลยคิดว่าจะโละออกมาไอใบที่2 3 4อะเพนจะเอาลงกล่องไว้นะคะเพราะว่าถ้าใส่อย่างเงี้ยมันก็ยังกระทบกระแทกกันได้เพนก็เลยจะเอาลงกล่องไว้นะ ก็เลยโทรไปขอกล่องเขาแล้วเขาก็ให้ตอนเย็นเพนออกไปอีกรอบนึงก็ ไปได้ใบนี้มานะคะอ่ะขอตั้งน้องชมพูไว้ก่อน นี่คือจะไปขอกล่องเขาฟรีก็เกรงใจคือถ้าขอกล่องฟรีมาตั้งแต่ซื้อน้องสองคนเนี้ยก็ยังจะไม่ได้รู้สึกว่าอะไรมากมายใช่ไหมแต่นี่ขอกล่องเขาแล้วก็อธิบายเขานะว่า พี่มีเกาะมีแบบสีนึงมีหลายใบพี่อยากได้กล่องอะเอาไปเก็บ คือเราอะตั้งใจแล้วว่าเอากล่องพอเก็บเราก็จะเขียนเลยว่าเหลืองแมทไทยหรืออะไรอย่างเงี้ยเราจะได้เก็บไว้แต่เราก็เลยซื้ออันนี้มาด้วยนะคะ แทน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 นี่นะคะเป็นน้องสแตนลีย์นะคะ อันนี้เขาก็ใส่อันยาวมาให้เหมือนกันคือคิดว่าถุงเขาน่าจะปรับเป็นยาวหมดแล้วปะ อันนี้จะเป็นขนาด16ออนนะคะ16ออนเราก็ได้อันนี้มาด้วย เดี๋ยว อันนี้คงไม่ต้องรีวิวแบบส่วนตัวของมันแล้วเนาะเพราะว่าเคยทำคลิป ไซส์ของ แก้วสแตนเล่รุ่นนี้ทรงนี้นะไว้แล้วในคลิปก่อนหน้านี้นะจะมีทั้ง16ออน20ออนแล้วก็30ออน นะถ้าจำไม่ผิด3ไซส์นะคะอันนี้ก็จะเป็น16ออนเป็นเล็กๆคือเอาจริงเล็กจนรู้สึกว่า16ออนจริงเหรอวะนะแต่อันนี้มันน่ารักตรงที่เป็นสีฟ้าแล้วก็หลอดสีชมพูก็จะมีความแรดเบาๆนิดนึงนะเดี๋ยวเราเปิดให้ดู ฝาเป็นฝาใสนะทุกคนนี่กุ้งกริ้งเลยใส แล้วก็หลอดแชมพูแอดนะคะ ที่ส่งเสริมมูลค่าให้น้องเขาดูน่ารักยิ่งขึ้นนะคะ จริงๆถ้าเป็นหลอดขาวก็จะแบบน่ารักละมุน แต่พอมันเป็นหลอดแชมพูแอดเนี่ย มันก็จะทำให้ดูแบบแรดๆแบบเหมือนจะเรียบร้อยแต่ก็ไม่เรียบร้อยอะไรอย่างเงี้ยนะ ก็น่ารักอยู่นะคะ อันนี้น้องจะเป็นแก้วที่เก็บความเย็นนะ ถ้าใครอยากได้แบบเก็บความเย็นก็อันนี้ นี่ข้างในเป็นแบบนี้นะทุกคน ก็ 16 ออนนะคะ แต่ถ้าโดยส่วนตัวนะ ชอบ 20 ออนมากกว่า รู้สึกจับ อันนี้ก็จับอยู่ เพราะว่ามันเห็นไหมมันนิ้วมันเกือบได้รอบ แต่ว่าชอบ 20 ออนมากกว่า เพราะว่าน้ำมันใส่ได้เยอะกว่านี้ นะคะอ่ะสำหรับคลิป เปิดถุงวันนี้ของเซตนี้ของ story น้องเหลืองที่เฮฮะไปเจอด้วยความสายตายาวของตัวเองก็คือจบลงแล้ว แต่ดูคลิปนี้เสร็จก็เดี๋ยวไล่ดูคลิป พวกนี้ต่อไปด้วยนะ เพราะเดี๋ยวเราจะลงทุกทีเนี่ยจริงๆแล้วอ่ะ ในส่วนของคลิปแก้ว Starbucks เนี่ย เพนจะลงใน channel ทุกๆวันเสาร์นะคะ ทุกคนทุกๆวันเสาร์แต่ช่วงเนี้ยของมันเยอะจริงๆ เพนขอลงทุกวันนะคะ ช่วงนี้เพนขอแบบลงทุกวันเลยนะคะ เพราะว่าไอสำหรับอันที่ลงวันเสาร์อะเพนก็มีคลิปสต็อกอยู่ แต่ว่าพวกคลิป unbox เนี่ยมันต้องลงเลย เพราะว่ามันจะได้แบบรวดเร็วทันเวลา ซึ่งจริงๆตอนนี้มันไม่ทันเวลาแล้วนะ เพราะมัน late มาเป็นแบบเกิน 2-3 อาทิตย์แล้ว เพราะฉะนั้นน่ะ หลังจากคุณดูคลิปนี้เสร็จก็วันรุ่งขึ้นก็มาใหม่นะ9โมง9โมงเดี๋ยวจะมีคลิปน้องแก้ว Starbucks unbox แกะให้ทุกคนดู เพราะว่าแต่ละอันก็จะมีที่มาที่ไปใดๆอะไรอย่างนี้ก็ถือว่ามาดูแก้วใหม่ มาฟังเมาส์อะไรอย่างนี้ละกัน จริงๆอะอยากไลฟ์สดแล้วก็แกะทั้งหมดเลย แต่มันก็จะแบบ เราก็ยังสาวกที่ติดตามเราด้านเนี้ยก็ยังมีไม่เยอะไงเนาะยังไงอะก็ไปติดตามกันหน้าเพจนะ Tumblr มี65นิดนึงนะคะ ส่วนใน TikTok เนี่ยก็คือไม่ได้ทำเป็นเฉพาะแก้วโดยเฉพาะเป็น TikTok ส่วนตัวนี่แหละที่อัพบ้าบอของตัวเองก็ แต่ถ้าเรื่องแก้ว Starbucks ก็คือจะลงในแดงของตัวเองนี่แหละ คงไม่ไปสร้าง TikTok เป็นแก้วโดยเฉพาะนะคะ โอเคทุกคนก็ขอบคุณที่ติดตามรับชมนะ แล้วก็ มาดูกัน แล้วก็สนุกสนานไปกับความ ตลกโปกฮาของเพนนะทุกคน ขอบคุณมากค่ะ อย่าลืมกด Subscribe นะ